กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ เพลง Nobody กับเพลงตู่ก็แล้วกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ขอถามสาวก K-POP หน่อยครับระหว่างเพลง Nobody กับเพลงตู่ใครดังกว่ากัน ต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าเจ้าของกระทู้ไม่ใช่สาวกเพลง K-POP แต่เจ้าของกระทู้ฟังเป็นบางเพลงเท่านั้น ส่วนใหญ่จะฟังเพลงที่ดังๆ รู้จักไม่ถึง 5 วงด้วยซ้ำ <laughs> ฮ่าตอนเจ้าของกระทู้เป็นเด็กอยู่ เจ้าของกระทู้ก็ชอบเพลง Nobody ของวง Wonder Girl มากๆ คือเด็กอายุแค่นั้นดูแต่การ์ตูนไม่มาสนใจเพลง K-POP กันหรอก แต่ตอนนั้นเพลงนี้ดังมากจริงๆ ไม่ว่าคนวัยไหนคือรู้จักกันหมด ถึงแม้จะไม่รู้จักวง K-POP เลยด้วยซ้ำ เจ้าของกระทู้มองว่าเพลง Nobody เนี่ยคือเพลงเกาหลีแบบที่สุดของที่สุดจริงๆ แบบคือมันเป็นตำนานไปแล้วอ่ะ เลยอยากจะถามว่าระหว่างเพลงตู่กับเพลง Nobody เนี่ยใครดังกว่ากัน แล้วเพลงตู่หรือเพลงของวง Blackpink เนี่ยเพลงไหนที่ดังถึงขั้นเจาะตลาดอเมริกาได้ พอเจ้าของกระทู้ได้ยินคนบอกมาว่าเพลง Nobody ดังมากถึงขั้นเจาะตลาดอเมริกาเลย แล้วก็ดังไปหลายทวีปเลยด้วย ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า คนละยุคกันมันพูดยาก แต่เนี่ยตอนเด็กก็รู้จัก Nobody แล้วนะร้องได้ด้วยเข้าใจว่าเป็นเพลงอังกฤษมาตลอด จนตอนโตคือเพิ่งมารู้ ส่วน 4D เนี่ยก็แมสมากๆเหมือนกัน ให้ Nobody เหลื่อมๆนิดหน่อย เพราะว่าคนที่เป็น non K-pop น่าจะเคยได้ยินมากกว่า แต่ไม่รู้ว่าวงอะไร ส่วน 4D เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยิน แล้วรู้ว่าเป็นวง Blackpink ความคิดเห็นที่2นะครับ เจ้าของกระทู้ต้องการเอาอะไรมาวัดน่ะ ความดังเทียบประมาณนี้บิลบอร์ดมากกว่าข้อมูลการค้นหาชาร์ตเพลงนอก ยอดวิวชาร์ตเพลงเก่า ยอดอัลบั้มลองหาข้อมูลดู จะให้เทียบกันมันคงยาก เพราะมันคนละยุค ส่วนตัวรู้สึกว่า Nobody ตัวเพลงดังนะทำให้หลายๆคนรู้จัก K-POP ด้วย เพลงตู่ให้ความรู้สึกไปอีกขั้นหนึ่งของ K-POP เพลงดังกว่าตู่มันดังกว่าอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม สำหรับเราเราว่า Nobody ยุคนั้นที่ K-POP ไม่ได้แมสขนาดนี้ คนใช้อินเทอร์เน็ต YouTube ไม่เยอะขนาดนี้ โทรศัพท์หน้าจอสัมผัสยังไม่ดังเลยมั้งแต่โด่งดังมากขนาดนั้น ก็สุดยอดมากๆแล้วนะ Nobody ดังกว่าในแง่ของตัวเพลง แต่น่าเสียดายที่วงต่อยอดความดังได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นตำนานมากๆแล้ว 4D ตัวเพลงไม่ดังเท่า Nobody แต่ Blackpink ยังอยู่ในกระแส พอออกเพลงใหม่คนก็กลับไปหาเพลงเก่าๆฟังอยู่ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลงตู่ดังกว่าเยอะเลยครับ ถึงแม้ Nobody จะดังตั้งแต่ K-POP ยังไม่บูมเท่าปัจจุบัน แต่เพลงนี้ติดชาร์ตบิลบอร์ดก็เพราะทำเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแล้วก็ไปโปรโมทที่อเมริกา หันมาดูฝั่งตู่จะพูดว่าอยู่ในยุคที่ K-POP บูมกว่า Nobody ก็ได้ แต่ก่อนหน้าปล่อยเพลงตู่ก็ไม่เคยมีเพลงจากวงไหนที่ติดชาร์ตทั่วโลกได้เหมือนเพลงนี้นะ K-POP บูมตั้งแต่ 2015 YouTube ก็บูมก่อน 2018 ตั้งนาน แต่ก็ไม่มีวงไหนเจาะตลาดโลกได้ จนกระทั่งมี BTS Blackpink อ่ะ ตู่เป็นเวอร์ชั่นเกาหลีไม่ได้ไปโปรโมทที่อเมริกา จะบอกว่าได้บารมีรุ่นพี่เปิดทางไว้ให้ก่อนแล้วก็ไม่ได้หรอก เพราะยังไม่เห็นวงไหนเจาะตลาด public ในระดับทั่วโลกได้ สองวงที่เปิดทางในระดับโลกให้ K-POP ก็บังทันกับ Blackpink อ่ะ ความเห็นส่วนตัวคิดต่างเชิญแสดงความเห็นที่พื้นที่ตัวเองนะครับ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม จะหาว่ามั่นหรือ bias ก็ได้นะ แต่กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่า Nobody คือปรากฏการณ์อ่ะ เป็นเพลงที่จุดกระแส K-POP ให้ดังไปทั่วเอเชีย ต่อยอดไปทั่วโลกเลย ในยุคที่สื่อยังไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดทุกวันนี้ มือถือยังใช้กันแค่โทรเข้าโทรออก ยังส่งเพลงกันผ่านบลูทูธโหลดจาก 4Share กันอยู่เลย แต่ Nobody ทำได้ขนาดที่คนไทยร้องเต้นได้เกือบทั้งเมือง ลูกเล็กเด็กแดงแม่ค้าแม่ขาย รู้จักเพลงรู้จักท่าตบมือแปะๆชูนิ้วกันเกือบหมดนะฮะ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม มันถามว่าอ้ำพัชราภากับยาย่าใครดังกว่ากันเลยในตอนปัจจุบันนี้ คือดังมากๆทั้งคู่ Nobody คือเพลงที่เปิดประตูสู่วงการ K-POP ของเราเลย หรืออาจจะเปิดสำหรับหลายๆคนในตอนนั้น เป็นเพลงที่เป็นตำนานปากต่อปากจนดังไปทั่วโลก ที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย แล้วขยับตามได้หมด เป็นเพลง Masterpiece ของวง ส่วน 4D มาในช่วงที่อะไรหลายๆอย่างบูมมากๆ เทคโนโลยีเข้าถึงทั้งยอดวิว ชาร์ตอะไรต่างๆ ดีงามไปหมด ปังมากๆ คนสามารถดูหรือ stream ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ทั่วไป แต่วงนี้ยังไปต่อได้อีกเยอะ ยังสามารถมีเพลงปังๆได้อีก เพราะแฟนๆชอบเยอะมากๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม Nobody ก็ดังขนาดผ่านมา 10 กว่าปี ยังมีกระทู้นี้ได้ จะบอกว่าได้บารมีรุ่นพี่เปิดทางไว้ให้ก่อนแล้วก็ไม่ได้หรอก เพราะยังไม่เห็นวงไหนเจาะตลาด public ในระดับทั่วโลกได้ สองวงที่เปิดทางในระดับโลกให้ K-POP ก็บังทันกับแบ็คพิงอ่ะ ความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คืองี้นะจะเข้าไปเจาะตลาดในอเมริกาหรือยุโรปไม่ใช่ว่าอยู่ๆ K-POP ก็เข้าไป มันต้องมีการสร้างแฟนคลับจากกลุ่มเล็กๆก่อน ซึ่ง Gen 2 เขาทำไว้ได้แล้วนะ ตอนนั้นมีฝรั่งเคยวิเคราะห์ด้วยซ้ำว่าวงหญิงที่จะดังในอเมริกา ต้องมาในแนว 2NE1 เพราะตลาดตะวันตกจะมาเรียบร้อยแบ๊วๆไม่ได้ และการเข้าไปลองตลาดการแนะนำเพลงสไตล์ K-POP ให้เป็นที่รู้จักก็ทำให้มีวันนี้ เราไม่ได้บอกว่าแฟนคลับ Blackpink มาจาก Black Jack นะ แต่ WG และ 2NE1 ก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดประตูเข้าสู่อเมริกานะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม NoBody อีกเสียงครับในยุคปี 2008 ที่มือถือสมาร์ทโฟนยังไม่เป็นที่แพร่หลายคลื่น 3G ยังเข้าไม่ถึง อินเทอร์เน็ตยังต้องใช้พ่วงกับโทรศัพท์บ้าน โซเชียลมีเดียสายหลักในตอนนี้อย่าง Facebook Twitter YouTube ยังไม่บูม การที่เพลงจากเกาหลีเพลงหนึ่งจะดังไปทั่วทั้งเอเชียได้ ขนาดนั้นมันก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มากๆ ถามตัวเพลงแต่สรรพนามคือใคร งงไหม อย่าหาทำ NoBody ดังและ mass ในยุคที่วัฒนธรรม K-POP ยังไม่ทะลุผ่านคาบสมุทรเกาหลี จนไปติดชาร์ตโลกด้วยวลีและท่าเต้นไวรัล 4D ดังและ mass ในยุคที่สื่ออยู่ในจุดสูงสุดจากยุคฮันยู จะบอกว่าไม่ดังก็ไม่ได้ ในเมื่อก็ทำสถิติบางชาร์ตซึ่งถือกำเนิดมาก่อน NoBody เทียบได้ไหมมันก็มีปัจจัยคือ ยุคสมัยต่างฝ่ายต่างตกแฟนเพลงนอกกระแสได้ทั้งคู่ เพราะปัจจุบันก็ยังมีคนที่ไม่เคยฟัง K-POP แบบจริงๆจังๆอีกหลายเจเนเรชัน อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เราว่ายุคเนี้ยเพลงดังกว่าแต่ก่อนอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกกันแหละว่าแต่ก่อนสื่อไม่ได้เข้าถึงง่ายกว่าปัจจุบัน ที่บอกว่าดังในเอเชียมันก็คือขอบเขตของ K-POP ที่ยังไม่ถูกยอมรับเท่าปัจจุบันจำได้ว่าแต่ก่อนเพลง K-POP ในไทยเทียบกับเพลงสากลยังโดนเหยียดอยู่เลย สมัยเนี้ยเป็นอะไรที่เป็นที่ยอมรับมากๆ งงตรงที่ตอบกันงงงวย เพลงในอดีตต้องดังกว่าเพราะไม่มีเน็ต แล้วคนที่เขาไม่เข้าถึงจริงๆ จะหาฟังจากไหนล่ะ เทียบกับปัจจุบัน เพลงดังที่เต็มไปหมดสื่อโน้นสื่อนี้ลงคนไม่ฟังเพลงยังเห็น วงการเพลงก็พัฒนาตามเทคโนโลยีตลอด ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เทียบวงยังพอได้อยู่ แต่เทียบเพลงไม่ได้หรอกคนละยุค ถ้าจะวัดจากบิลบอร์ดตู่ติดชาร์ตในวันที่มีเพลงเกาหลีของ PSY กับ BTS ไม่ใช่แฟนคลับทั้งสองนะ เคยติดบิลบอร์ดแล้วถึงไม่ตาม K-POP ก็คงเห็นความเป็นเกาหลีผ่านๆบ้าง ในขณะที่ตอน NoBody ติดชาร์ตคนอเมริกายังเหมาคนทั้งเอเชียเป็นคนจีนอยู่เลยมั้ง ดังนั้นมันเทียบกันไม่ได้ เพลงตู่ได้เปรียบกว่าหน่อย เพราะมีรุ่นพี่ปูทางตลาด K-POP ถามว่าวงไหนดังกว่าก็ต้องให้ NoBody จะมาอิงยอดโหลดยอดวิวมันคนยาก สมัยนั้นไม่มีหรอกนะ ให้โหลดอะไรแบบเนี้ย นอกประเทศก็มีแต่โหลดเถื่อนกัน อิงชาร์ตเกาหลียอด NoBody ก็นำนะ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม NoBody ผมว่ามันเป็นการเปิดโลก เมื่อก่อนมีรายการดึกๆ J-Zone นี่อะไรประมาณเนี้ยมีแต่ทางญี่ปุ่น ตอนนั้นรู้จักแค่ลูซิเฟอร์เพลง Regret แต่เพลงเกาหลีไม่มีใครรู้จักหรือนำเสนอสักช่อง แต่มันก็มาเข้าหูโดยไม่รู้ตัว ถามว่าดังไหมดังมาก ใครก็ร้องหรือเต้นได้ มีวงอื่นเลียนแบบท่าตามเยอะแยะ เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลยแหละ ถ้าเทียบกับตู่มันเทียบไม่ได้ เพราะความสดใหม่มันไม่เหมือนกัน ความใหม่คนไทยจะเห่อแต่ทิ้งระยะแบบนั้นมานานแล้วคงวัดไม่ได้ เผลอๆเพลงจากวงอื่นจะดังกว่า ไม่อยากจะแถดันน้องๆหรอกนะ แต่มันเรื่องจริง ทุกวันนี้แค่น้องลิสโตขึ้นและดังระดับโลก ผมก็สบายใจแล้ว ไม่สนใจจะเทียบเรื่องเพลงหรอก จากนี้เจอกันอีกทีตอนน้องโซโล่ดีกว่า ผมเชื่อว่าจะอุดปากพวกชอบแซะได้ทุกคนบอกเลย ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ทั่วโลกรู้จัก 4D มากกว่า แต่ในเอเชีย NoBody น่าจะเข้าถึงทุกคนทุกรุ่นได้มากกว่า โดยส่วนตัวเรา NoBody ติดหูง่ายกว่า แต่ 4D เป็นเพลงลักษณะที่เข้าถึงได้ทั้งทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก แต่ไม่ใช่เพลงที่ฟังง่ายอ่ะในแง่ของการเข้าถึงทุกเพศทุกวัย แต่ความแปลงๆและดนตรีค่อนข้างหนักทำให้เจาะตลาดฝั่งตะวันตกได้ด้วย ส่วนเพลงของ Blackpink ที่เข้าไปติดชาร์ตอเมริกาก็มี 4D Kill This Love และ How You Dance แต่ 2 เพลงหลังส่วนหนึ่งที่เข้าอเมริกาได้เพราะ Blackpink เริ่มเป็นที่รู้จักในอเมริกาบ้างแล้ว ตัวเพลงไม่ได้ Impact เท่า 4D เพลง NoBody ของ Wonder Girl ที่เข้าไปติดชาร์ตอเมริกาคือเวอร์ชันภาษาอังกฤษติดฮอต100 1สัปดาห์นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ